กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันวันพฤหัสที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องแป๊บแป๊บกะ จะผ่านเดือนมกราไปแล้วพี่น้อง อ่ะ ไว้คักพี่น้องแต่ละเดือนพี่น้องเอามื้อนี้พ่อหน่อยจะพาพี่น้องมา อัปเดตรายงานราคามันรวมพี่น้อง โซน หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดว่าราคาแนวโน้มเป็นจังไดพี่น้องมื้อนี้ประจำวันที่ สามสิบ มกราคมพี่น้อง จะรายงานเป็นราคา ลานรับซื้อมันเด้อพี่น้องลานรับซื้อมันแต่ละพื้นที่ราคาค่อนข้างจะแตกต่างจากราคากลางโรงแป้งพอสมควรพี่น้องปะมีจังหวัดใดแน่พอหน่อยจะมารายงานไปรับชมรับฟังกันพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้พ่อหน่อยจะพาพี่น้องมา รายงาน ราคามันรวมพี่น้องราคามันรวมมันลานแล้วก็มีบางพื้นที่วัดเปอร์เซ็นต์แป้งพี่น้องก็มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยรวมมื้อนี้จะรายงานเป็นราคามันรวมพี่น้อง เริ่มต้นที่ อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์มื้อนี้เพิ่นรับซื้อสูงถึงสามบาทเลยทีเดียวพี่น้องมื้อนี้อำเภอวานรนิวาสมื้อนี้สกลนคร ราคาเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์มื้อนี้อยู่ที่สองบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมตากฟ้ามันรวมบาทหกสิบตังค์ต่อกิโลกรัมอำเภอบ้านม่วงสกลนครมื้อนี้ราคามันรวมพี่น้องอยู่ที่ สองบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษวัดเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่สองบาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูราคามันรวมอยู่ที่บาทเก้าสิบตังค์ต่อกิโลกรัม นครสวรรค์มื้อนี้ราคามันรวมบาทเจ็ดสิบตังค์ต่อกิโลกรัมส่วนวัดเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นรับซื้ออยู่ที่สองบาทห้าสิบตังค์ต่อกิโลกรัม โรงแป้งจังหวัดสระแก้ววัดเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเพิ่นซื้ออยู่ที่สองบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดวัดเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นซื้ออยู่ที่สองบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องมาที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ราคามันรวมมื้อนี้เพิ่นรับซื้อที่สองบาทยี่สิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมธงศรีอุดม พานทองมันรวม บาทแปดสิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องมาที่จังหวัดกำแพงเพชรเฉลี่ยราคามันรวมอยู่ที่บาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมอำเภอวังสามหมอมันรวมอยู่ที่สองบาทยี่สิบห้าตังค์ถึงสองบาทสามสิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องมาต่อที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว วัดแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้เพิ่นรับซื้อสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมอุทัยธานี ราคามันรวมบาทแปดสิบตังค์ต่อกิโลกรัมส่วนอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วราคามันรวมมันล้านอยู่ที่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ มื้อนี้ราคามันรวมอยู่ที่บาทเจ็ดสิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องเพชรบูรณ์ราคามันรวมต่อกิโลกรัมอยู่ที่บาทหกสิบตังค์ ต่อกิโลกรัมพี่น้อง อำเภอพรานกระต่าย มาค่ามันรวมอยู่ที่บาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมธงสีธงเสลียมพี่น้องธงเสลียม บาทเจ็ดสิบตังค์ต่อกิโลกรัมจังหวัดบึงกาฬราคามันรวมแนวโน้มอยู่ที่บาทแปดสิบตังค์ต่อกิโลกรัมอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลราคามันรวมอยู่ที่บาทเก้าสิบตังค์ต่อกิโลกรัมพี่น้องจังหวัดอุดรอำเภอกุมภวาปี วัดเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบตังค์ส่วนวัดเสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่สองบาทยี่สิบตังค์ต่อกิโลกรัม จังหวัดปราจีนมื้อนี้ มันรวมอยู่ที่บาทหกบาทห้าสิบตังค์ถึงบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมจังหวัดเลยมื้อนี้ราคามันรวมอยู่ที่สองบาทต่อกิโลกรัมลำปางราคามันรวมอยู่ที่บาทแปดสิบตังค์ต่อกิโลกรัม จังหวัดอุบลอำเภอตะการพืชผลราคามันรวมบาทเก้าสิบตังค์ต่อกิโลกรัมอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลกะราคามันรวมบาทหกสิบตังค์ต่อกิโลกรัมอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นราคามันรวมสองบาทสิบตังค์ต่อกิโลกรัม มาต่อที่จังหวัดลพบุรีราคามันรวมบาทหกสิบตังค์ต่อกิโลกรัม จังหวัดลำพูนมื้อนี้ราคามันรวมบาทแปดสิบตังค์ต่อกิโลกรัมจังหวัดสุโขทัยราคามันรวมบาทห้าสิบตังค์ต่อกิโลกรัมส่วนจังหวัดยโสธรราคามันรวมสองบาทต่อกิโลกรัมพี่น้องส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราวัดเสือแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่สองบาทสามสิบตังค์ต่อกิโลกรัม ที่พ่อหน่อยรายงานมานั่นก็เป็นราคา แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอพี่น้องมันลานลานรับซื้อมันแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอพี่น้อง ราคาจะแตกต่างจากราคาโรงแป้งราคากลาง พอสมควรอยู่พี่น้อง นี่ก็เป็นข้อมูล มารายงานฝากพี่ฝากน้องให้พี่น้องที่อยู่ใกล้พื้นที่ใดก็พิจารณาเอาพี่น้องเช็คราคาว่าราคาเท่าใดก่อนจะถอนมันไปขายเนาะพี่น้องเนาะว่านำบ่เป็น ส่วน บ่ว่าพืชไร่จะเป็น ข้าวเปลือกหรือราคามันช่วงผลผลิตออกหลายๆบ่ว่าจะเป็นลานรับซื้อหรือโรงแป้ง รับซื้อพี่น้องเพิ่นก็กดราคาพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันชาวไร่ ชาวนาเฮาพี่น้องโอ้ยพ่อค้าคนกลางรวยเอารวยเอาส่วนเกษตรกรผู้ปลูกมันผู้ปลูกข้าว ค่อนข้างจะว่าจังไดล่ะพี่น้อง สิลืมตาอ้าปากกะถือพ่อค้าคนกลางกดราคาเนาะพี่น้องเอ้าสู้ๆไปพี่น้องพ่อหน่อยเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังบ่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนาะเอาสำหรับท้ายนี้ก็คือเก่าพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng Channel หาข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่ฝากน้องท้ายนี้พ่อหน่อยก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ